สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ PIXPROShouse มารีวิวอีกเช่นเคยครับ ตัวนี้เป็นไฟ LED VGIM อยู่ที่ราคา 490 บาท แกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ มาในกล่อง ออกมาจะเป็นแบบนี้ครับ อันดับแรกที่หล่นลงมาเลย ทุกคนแกะต้องหล่นคือสายชาร์จเป็น C type เนาะเป็น Type C ชาร์จกับ power bank ชาร์จกับปลั๊กไฟบ้าน ชาร์จได้หมดเลยเหมือนกัน ประมาณ 2 ชั่วโมงเต็ม แล้วเวลาเปิดใช้งานเท่าที่ร้านลอง test ดูเปิดใช้ประมาณ 2 ชั่วโมงเหมือนกันครับ ถึงจะหมด จุดเด่นของมันก็คือ มันสามารถต่อกับ Hot Shoe มีอุปกรณ์เสริมมาให้ก็คือตัวนี้นะครับมาบแบบนี้ ตัวนี้ก็กดล็อกได้ ส่วนอีกหนึ่งชิ้นที่มีมาในกล่องจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นตัวต่อแบบเอาไว้ต่อเสริมครับได้ทุกทิศทางเลย ตรงนี้ มันเป็นตัวทิ้วสามารถปรับได้หมดเลย คราวนี้ข้างหลังครับเขาจะมีไฟ LED บอกเป็น เม็ดนะครับ เป็นจำนวน 4 เม็ดว่า สเกลการใช้งานของไฟคุณถึงระดับไหนแล้วใกล้หมดหรือยังอย่างเงี้ยครับ พอเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บ ด้านขวามือจะเป็นการ dim การเร่งการเบาไฟครับ นี่สามารถเร่งได้เบาได้ ซ้ายมือจะเป็น ปรับอุณหภูมิเคลวิน ป๊าด เห็นไหมครับ ปรับนี้ความแรงของไฟหลาย ๆ คนถามเข้ามาว่ามันพอไหมจริง ๆ แล้วผมคิดว่าควรจะซื้อ 1 ตัวไปลองก่อน หรือแม้กระทั่ง 2 ตัว ไปลองก่อน แล้วมันพอไหมถ้ามันไม่พอค่อยสั่งเขาซื้อมาได้อีก ในขณะที่เราใช้งานไปนะครับ ถ้าสมมุติว่ากลัวมันจะหมด เราสามารถชาร์จไปแล้วก็ถ่ายรูปไปได้ด้วย ถ่ายวิดีโอไปได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเสก power bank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  มานะครับ ปั๊บมาแล้ว power bank เปิดปั้งนี่เห็นไหมมันก็สามารถใช้งาน ถ่ายไปใช้งานไปได้ด้วย ข้อดีคือต้องการใช้ไฟ LED หรือว่าถ่ายวิดีโอ ถ่าย portrait ในที่มืดถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวเนี้ย เป็นตัว อุปกรณ์ที่ช่วยกันตายได้หลายครั้งแล้วในส่วนตัวที่ผมใช้งานนะ ยังไงก็เดี๋ยว มี สินค้าตัวใหม่เข้ามาเดี๋ยวเรามาแนะนำรีวิวให้ฟังดูอีกทีนะครับ ว่าของเล่นตัวไหนเรามีอะไรเด็ด ๆ เข้ามาบ้าง สุดท้ายก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้เผื่อมีอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวมันก็จะแจ้งเตือนไปที่ลูกค้านะครับ หรือไม่ก็ติดตามเพจ Facebook PIXPROShouse Review Facebook PIXPROShouse หรือแม้กระทั่ง YouTube PIXPROShouse นะครับ ในช่องของ PIXPROShouse ได้เลยครับ โอเค งั้นบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ